สวัสดีครับครูกบสอนวิทย์ครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องโครงสร้างและหน้าที่ของเซลล์กันครับ เซลล์คืออะไร เซลล์ประกอบด้วยโครงสร้างอะไรบ้าง และแต่ละโครงสร้างจะมีหน้าที่อย่างไร เราไปเรียนรู้กันต่อเลยครับ ความหมายของเซลล์ เซลล์คือหน่วยที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิต ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า เราจึงต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ในการศึกษาเซลล์ ซึ่งเซลล์จะมีลักษณะแตกต่างกันตามชนิดของสิ่งมีชีวิตครับ ประเภทของสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว คือสิ่งมีชีวิตที่ร่างกายประกอบด้วยเซลล์เพียงเซลล์เดียว ซึ่งกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการดำรงชีวิต เช่น การกินอาหาร การขับถ่าย การสืบพันธุ์ จะเกิดขึ้นในเซลล์เพียงเซลล์เดียวครับ ตัวอย่างสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว เช่น อะมีบา แบคทีเรีย พารามิเซียม ยูกีนา เป็นต้นครับ สิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ คือสิ่งมีชีวิตที่ร่างกายประกอบด้วยเซลล์หลายเซลล์ ทำงานร่วมกันในกระบวนการต่างๆ เพื่อการดำรงชีวิตครับ ตัวอย่างสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ เช่น พืช สัตว์ เป็นต้นครับ ซึ่งมนุษย์เราจัดเป็นสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ครับ โดยเซลล์ชนิดเดียวกัน หรือเซลล์ที่มีลักษณะเหมือนกัน จะมาอยู่รวมกัน เพื่อทำหน้าที่อย่างเดียวกัน เรียกกลุ่มเซลล์เหล่านี้ว่าเนื้อเยื่อครับ และเนื้อเยื่อหลายชนิดจะประกอบกันเป็นอวัยวะ ซึ่งอวัยวะต่างๆ จะทำหน้าที่ประสานสัมพันธ์กัน เป็นระบบอวัยวะ และทุกระบบอวัยวะจะประกอบกันเป็นร่างกายของสิ่งมีชีวิตครับ จากคลิปที่ผ่านมาเราได้ทำการศึกษาเซลล์ โดยใช้กล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสงไปแล้วนะครับ ซึ่งเซลล์พืชที่เราทำการศึกษาคือเซลล์ของสาหร่ายกระรอกครับ จะพบว่าเซลล์ของสาหร่ายกระรอกจะเป็นช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆเรียงต่อกัน ซึ่งภายในช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆ จะมีส่วนประกอบที่อยู่ภายใน สามารถวาดแบบจำลองเซลล์สาหร่ายกระรอก ซึ่งเป็นเซลล์พืชได้ดังนี้ครับ สำหรับเซลล์พืชจะมีโครงสร้างและหน้าที่อย่างไร เราไปเรียนรู้กันต่อเลยครับ โครงสร้างและหน้าที่ของเซลล์พืช ผนังเซลล์ ผนังเซลล์อยู่ด้านนอกสุดของเซลล์พืช ทำหน้าที่ช่วยให้เซลล์พืชคงรูป และให้ความแข็งแรงแก่เซลล์ครับ เยื่อหุ้มเซลล์ เยื่อหุ้มเซลล์เป็นเยื่อบางๆ ที่มีสมบัติเป็นเยื่อเลือกผ่าน ประกอบด้วยลิพิดและโปรตีน ทำหน้าที่ห่อหุ้มเซลล์ ควบคุมปริมาณและชนิดของสารที่ผ่านเข้าและออกจากเซลล์ครับ นิวเคลียสมีรูปร่างค่อนข้างกลม ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานและกิจกรรมต่างๆภายในเซลล์ครับ ไซโทพลาซึมเป็นสารกึ่งเหลวประกอบด้วยน้ำและสารต่างๆ ทำหน้าที่เป็นแหล่งสะสมสารต่างๆ และเป็นที่อยู่ของออร์แกเนลครับ คลอโรพลาสต์ คลอโรพลาสต์พบได้เฉพาะในเซลล์พืช มีลักษณะกลมรี ทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชครับ แวคิวโอ มีลักษณะเป็นถุง ทำหน้าที่เก็บสะสมน้ำและสารต่างๆครับ ไมโทคอนเดรีย ไมโทคอนเดรียมีลักษณะกลมรี ทำหน้าที่สลายสารอาหารเพื่อให้พลังงานแก่เซลล์ครับ ร่างแหเอนโดพลาซึมมีลักษณะเป็นท่อแบน บางส่วนพองออกเป็นถุงเรียงซ้อนกันเป็นชั้นๆ ทำหน้าที่สังเคราะห์โปรตีนและเอนไซม์ครับ ไรโบโซม ไรโบโซมมีขนาดเล็ก กระจายอยู่ในไซโทพลาซึม ทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับการสังเคราะห์โปรตีนครับ กอลจิบอดีมีลักษณะเป็นถุงเยื่อบางๆ เรียงซ้อนกันเป็นชั้นๆ ทำหน้าที่เก็บสารที่ร่างแหเอนโดพลาซึมสร้างขึ้นครับ จากการศึกษาเซลล์สัตว์โดยใช้กล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสง ซึ่งเราทำการศึกษาเซลล์เยื่อบุข้างแก้ม ภาพของเซลล์เยื่อบุข้างแก้มที่มองผ่านกล้องจุลทรรศน์จะมีลักษณะค่อนข้างกลม และมีส่วนประกอบที่อยู่ภายใน สามารถวาดแบบจำลองภาพเซลล์เยื่อบุข้างแก้มซึ่งเป็นเซลล์สัตว์ได้ดังนี้ครับ ซึ่งเซลล์สัตว์จะมีโครงสร้างและหน้าที่อย่างไร เราไปเรียนรู้กันต่อเลยครับ โครงสร้างและหน้าที่ของเซลล์สัตว์ เยื่อหุ้มเซลล์ เยื่อหุ้มเซลล์เป็นเยื่อบางๆ มีสมบัติเป็นเยื่อเลือกผ่าน ทำหน้าที่ห่อหุ้มเซลล์ และควบคุมปริมาณของสารผ่านเข้าออกเซลล์ครับ นิวเคลียสรูปร่างค่อนข้างกลม ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานและกิจกรรมต่างๆของเซลล์ครับ ไซโทพลาซึม ไซโทพลาซึมเป็นสารกึ่งเหลว ทำหน้าที่สะสมสารต่างๆ และเป็นที่อยู่ของออร์แกเนลครับ แวคิวโอ แวคิวโอมีลักษณะเป็นถุง ทำหน้าที่เก็บสะสมน้ำและสารต่างๆครับ ไมโทคอนเดรียมีลักษณะกลมรี ทำหน้าที่สลายสารอาหารเพื่อให้พลังงานแก่เซลล์ครับ ร่างแหเอนโดพลาซึมทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับการสังเคราะห์โปรตีนและเอนไซม์ครับ ไรโบโซมทำหน้าที่สังเคราะห์โปรตีนครับ กอลจิบอดีทำหน้าที่เก็บสารที่ร่างแหเอนโดพลาซึมสร้างขึ้นมาครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ ถ้าชอบช่องนี้กด Subscribe ติดตามช่องครูกบสอนวิทย์เป็นกำลังใจให้ครูหน่อยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ